สวัสดีครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนเลยไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยครับ มา เยี่ยมเยียนมาเที่ยวเล่นโรงพยาบาลตลอดเลยครับ ช่วงนี้ครับสองสามวันแล้วครับ ก็เลยไม่รู้ว่าจะ ทำคลิปอะไรทักทายเพื่อนๆพี่น้องครับ ก็เลย นั่งถ่ายอยู่ในโรงพยาบาลเลยครับ คนเยอะมากๆครับ ช่วงที่ผมถ่ายคลิปนี่คนก็เริ่มเบาบางแล้วครับ บรรยากาศของหน้าโรงพยาบาลนะครับ ตอนพักเที่ยงครับ หิวครับหากาแฟกาแฟกินกินกาแฟด้วยกันครับ พี่น้อง กาแฟโรงพยาบาลวิเชียรบุรีครับ มีแต่ของอร่อยเลยครับ มาเด้อมากินกาแฟด้วยกันครับ นั่งรอ คุณหมอพักเที่ยงครับ กินอะไรสั่งเลยครับ เดี๋ยวผมจัดส่งไปให้ครับ ว่าไป <laughs> มามาพี่น้องกินด้วยกันครับ กล้วยอะไรกล้วยฉาบครับกล้วยฉาบก็มีจะ น่าจะเป็นเขาเรียกกล้วยฉาบครับ นี่เตรียมต้นคริสต์มาสเลยครับร้านกาแฟ เดี๋ยวขาครับจะ พาชม บรรยากาศของ สามแยกวิเชียรบุรีครับ เมืองไก่ย่างครับ ว่าบ้านผมก็อยู่สามแยกเนาะเออไม่ใช่อยู่วิเชียรบุรีนะครับ อยู่ในตัวตลาดวิเชียรบุรีครับ มามาพี่น้องดื่มกาแฟด้วยกันครับ ไม่ใช่กาแฟครับน้ำ ผลไม้ครับ กับกล้วย พักเที่ยงไม่ได้พักกันครับเพราะว่ากินข้าวเช้าสาย มามาเด้อ อ่ากลับมานั่งรอหมอเหมือนเดิมครับ ตอนนี้อยู่ในห้องรับยาแล้วครับ มามาครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศ สามแยกวิเชียรบุรีครับ จุดที่เขาขายไก่ย่างกันครับ ใครไม่เคยผ่านมาหรือมาเที่ยว ก็แวะมาดูได้เลยครับ อันนี้ผมออกจากโรงพยาบาลแล้วครับ ได้กลับบ้านครับ ดีใจมากๆ <laughs> รถวันนี้วันพฤหัสปกติวันเสาร์อาทิตย์นี่รถเยอะเลยย้ายสายเนี่ย
อืม
เขาขึ้นไปท่องเที่ยวอยู่บนเพชรบูรณ์
แม่ดูแบบ
พวกรถนักท่องเที่ยวรถบิ๊กไบค์เต็มลงจากเพชรบูรณ์ครับ ปั๊มน้ำมันปตทปั๊มตรงข้ามโรงพยาบาลวิเชียรบุรีจะเป็นปั๊มสุดท้ายของเพชรบูรณ์นะครับ ถ้าใครมาท่องเที่ยวขากลับก็แวะปั๊มนี้ได้ครับ พอเลยปั๊มนี้ไปก็ประมาณ สามร้อยเมตรครับก็จะเป็นจุดที่เขาเริ่มต้นขายไก่ย่างครับมีทุกอย่างครับไม่ใช่เฉพาะไก่ย่างครับ ซุปหน่อมงซุปหน่อไม้ก็มีครับ อ๋อลืมไปครับตรงสีเทพก็มีปั๊มปตทอีกปั๊มหนึ่งครับ ไก่ย่างวิเชียรบุรี
แถวนี้เพื่อนครบเลยยาย
อร่อยมากครับใครผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อฝากพี่ฝากน้องเด้อนู่นน่ะ
พ่อค้าแม่ค้าไก่ย่างเต็ม
เป็นแถวเป็นขบวนเลยครับยาวไปถึงนู่นเกือบถึงตัว พุเตยครับ
ที่ไปบ้านแบบบ้านก่อน
ไปครับไปไปวัดประชานิมิตรไปนั่นครับ
ใช่ใช่
เออย้ายไปตรงย้ายคุกประทู
คุ้มกระโทกยายต้องบอกผมเด้อว่าบ้านอยู่ช่วงไหน
ตรงตรงน้ำเพิ่มไปเลยตรงอันแบบบ้านศาลาน่ะ
อ๋อไม่ต้องเข้าตรงซอยนิยมศิลป์ใช่ไหม
ตรงไปเลยบนวิ่งนี่หมองเลี้ยว
อ๋อเดี๋ยวยาย
ศาลาศาลามองน้ำเพิ่มได้ไหม
ศาลามุงน้ำคือ
เลี้ยวซ้ายล่ะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ตรง
เลี้ยวเลี้ยวซ้าย
ตรงสถานีตำรวจไหม
เออสถานีตำรวจนั่นล่ะ
อ่าก็เข้าซอยนิยมศิลป์นั่นแหละ
เออเขาซอยนิยมศิลป์ตรงไปเลยฝากวัฒนาไปน่ะ
อ๋อครับครับ โอ้แต่ก่อน ค่ารถเดี๋ยวนี้เขาไม่มีค่ารถตรงนี้เลย
มีอยู่
นี่เนี่ยถ้าอยู่หมองกกขามนี่เด็ก ก็ผ่านมาแล้วมั้ง
ครับ ผ่านมาแล้วครับ
ผ่านแล้ว
เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้รถอยู่กี่
รถทัวร์ส่วนใหญ่เขาจะอยู่ทางเอกนู่นเขาไม่ค่อยเข้าคู่ขนานครับ นี่ก็ถึงสามแยกไฟแดงวิเชียรวิเชียรบุรีครับ มาจากโรงพยาบาลก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าตัวอำเภอวิเชียรบุรีครับประมาณหกกิโลครับ
สามแยกไปวิเชียรบุรี ใช่ ระยะทาง หกกิโลเนาะ
เจ็ดกิโล
อ๋อเจ็ดเจ็ดกิโล
จากวิเชียรมาสามแยกเนี่ย
ถึงศาล
เขาว่าเจ็ดกิโลได้ล่ะ
ถึงศาลสมเด็จพอดี
เออ
อ่า
เจ็ดกิโล
โอเค เอาพอละ